สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะเปิดตำนานประวัติศาสตร์พระหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีกับพระหลวงปู่โต๊ะวัดลาดปลาเค้าหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับ สร้างพระไม่แตกต่างกันนะครับ แต่ราคาแตกต่างกันไกลกับพี่เปียกปากน้ำนะครับ นายกสมาคมพระเครื่องเมืองไทยผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้กว่า สามสิบ ปี ยังไงครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกับหลวงปู่โต๊ะวัดลาดปลาเค้าพี่เจี๊ยบ
ต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนี่ย เป็นที่เคารพศรัทธาของคนชาวจีนต้องใช้คำว่าคนเชื้อเชื้อจีนแถวแถวตลาดพลูนะ
อ่า ครับ
ขึ้นมากนะฮะ
ครับ
ก็มีสนนราคาเป็นที่มาของเก้เล่นหากันมากมาย
ครับ
แล้วหลวงปู่โต๊ะเนี่ยพอนอกวัดผมใช้คำว่านอกวัดนะ
สร้างวัดอื่นสร้าง
นอกวัดนอกวัดหลวงปู่โต๊ะนอกวัดประดู่ฉิมพี
อ่า
วัดถ้ำสิงโตทอง
อ่า
ก็ไม่แพง
วัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดกาญ
กาญจนบุรีไม่แพง
ก็ไม่แพง
แล้วก็วัดเอาเนี้ยวัดสารคืนดีกว่ายุ่งอยู่ไม่ไกลจากท่านมากนัก
อ่า ไม่ไกลจากวัดประดู่
ก็ผมไปกราบหลวงปู่โต๊ะ
อ่า
บอกหลวงปู่ขอพระองค์หนึ่ง
อ่า
แกเห็นผมใส่ชุดสีกากีไปสมัยนู้นไง
อ่า
แกก็หยิบให้ล้วงในย่ามบอกองค์นี้หลวงพ่อองค์นี้ดีท่านรู้วัดไหนวัดสารคืน
อ่า
ท่านไปเสกมาเดี๋ยวนั้นแล้วผมขอผมไปรักษาการไงตอนนั้นอ่ะเสร็จแล้วก็ได้มา
อ่า ครับ
เขาไม่เล่นกัน เล่นกันทุกถูกครั้งที่รับมากับมือ
อ่า
เนื้อดำ เล่นกันตอนนี้ก็ได้สักไม่กี่พันบาท
อ่า
แต่ถ้าเป็นวัดหลวงปู่โต๊ะ องค์หนึ่งหลายหมื่น
อ่า
ก็อย่างองค์เนี้ยนี่ผมกำลังจะนำเรียนท่านเนี่ยเพราะว่าท่านเนี่ยถ้าคิดจะเล่นพระปิดตาแขวนเนี่ย
ครับ
อันนี้ มหาเสน่ห์ถ้าเป็นของหลวงปู่โต๊ะ ถ้าเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะราคาอยู่ประมาณสี่หมื่น
อ่า
ห้าหมื่น
อ่า
แต่ถ้าเป็นลาดปลาเค้า มหาเสน่ห์หลังยันพุทโธเนี่ยหลังยันพุทโธเนี่ยมีหลายเนื้อ
อ่า
มีหลายเนื้อ สนนราคาตอนนั้นเปิดที่วัดเนี่ยพันห้าร้อยบาท
ครับ
พันห้าร้อยบาทตอนนั้นผมเคยเขียนให้ไตรเทพเขียนในคมชัดลึก
ครับ
ในสมัยก่อนในสมัยก่อนนั้นนะเนี่ยแล้วก็มีเนื้อมีเนื้อดำ
ครับ
มีเนื้อเทา มีเนื้อสีแดงนะสีแดงจะแพงกว่าเขาเพื่อนองค์สองสามพันหนุนนะแต่เนี่ยมาเนื้อเนี่ยเนื้อน้ำมันเขาเรียกเนื้อผง
ครับ ครับ
เนื้อผง
อ่ะเล่าความเป็นมาวัดประดู่วัดลาดปลาเค้ายังไงครับ
เนื้อผง เสร็จแล้ว วัดลาดปลาเค้าเนี่ยท่านเป็นวัดเก่า
ครับ
วัดเก่าสมัยโบราณ
ครับ
เป็นวัดยากจน
ครับ
ไม่มีสตังค์ แล้วอาจารย์ชิดเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดเนี่ย
อดีตเจ้าวาดวัดลาดปลาเค้าในยุคนั้น
อดีตเจ้าเจ้า อดีตเจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้า ท่านเป็นสหธรรมมิตรกับหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
ท่านไปรับพัดยศ วันเดียวกัน
อ่า
กับหลวงปู่โต๊ะ
อ่า
แล้วก็บอกว่าที่วัดอ่ะ มีคนมาน้อย
ครับ
หลวงปู่โต๊ะก็เลย ให้ลูกศิษย์เนี่ยหลังจากสร้างมหาเสน่ห์แล้วเนี่ยหลวงปู่โต๊ะก็ให้ทางวะทางโรงงานน่ะ ทำพระเนี่ย มา สี่ห้าลังเหล้าบางยี่ขันน่ะ
ครับ
เอามาให้วัดลาดปลาเค้าเมื่อปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด สองหนึ่งปีสองหนึ่ง ปีสองหนึ่ง แล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกที่วัดลาดปลาเค้าเนี่ย
ครับ
ก็หลวงปู่โต๊ะก็มาเป็นประธานพิธีปลุกเสกให้
ครับ
โดยอาจารย์ฉลอมเป็นเจ้าวาดองค์ต่อมาจากวัดลาดปลาเค้าเนี่ยนะ
ครับ
ก็เป็นลูกศิษย์ เป็นลูกศิษย์ ก็ได้รับ พระชุดนี้เอามาจำหน่ายที่วัดลาดปลาเค้า ในตอนนั้นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะ
องค์ไม่กี่ตังค์หรอก กี่ตังค์ไม่กี่ตังค์
ตอนนั้นองค์ละไม่น่าจะร้อยมั้ง
ครับผม
ถ้าจำไม่ผิดองค์ละร้อยมั้ง
ครับ
แล้วหลังนั้นจากนั้นก็พระก็หมด
ครับ
หมดไปจนกระทั่งอาจารย์ฉลอมต่อมาเมื่อ ไม่กี่ปีมาเนี่ยผมจำปีไม่ได้แล้ว อาจารย์ฉลอมท่านไม่สบาย
ครับ
ท่านไปอยู่โรงพยาบาล ไปอยู่โรงพยาบาลปั๊บก็มีการรื้อกุฏิ ก็ไปเจอลังลังเหล้าบางยี่ขันเนี่ยอยู่สองลัง สองลัง ก็ไปพบพระอยู่เนี้ยอยู่ในอยู่ในที่เก็บของ ก็เลยหยิบออกมา กำนันทวนหรือผู้ใหญ่ตีเนี่ยเป็นเพื่อนกับผม
ครับ
เขาเห็นผมเล่นพระก็เอามาให้ดูพี่เปียกดูพระองค์นี้หน่อยสิที่ไหนบอกก็หลวงปู่โต๊ะไงใช่เหรอนี่วัดลาดปลาเค้าบอกเออก็หลวงปู่โต๊ะมาปลุกเสกวัดลาดปลาเค้าไงตอนนั้นน่ะเออผมยังอยู่ด้วยเลยผมบอกเนี่ย
ครับ
ก็คุยกันเสร็จแล้วก็ผู้ใหญ่ตีก็ถามว่าแล้วจะให้ขายเพราะเอาเงินไปรักษาอาจารย์หลอม
ครับ
ก็เลยให้ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นอาจารย์เลียวมั้ง
ครับ
เป็นคนดูแลกับกำนันตีเนี่ย
ครับ
ก็ทำตอนนั้นเขียนที่คมชัดลึกเนี่ย
ครับ
ก็ขายเช่าองค์ละพันห้าร้อยบาท
ครับ
ผมบอกเอาเป็นเอาหลักพันกันแล้วกันเป็นหมื่นไม่ได้หรอกเป็นหมื่นเหมือนวัดบุตรนั่นก็เอาพันห้าร้อยบาทที่วัดตอนนั้นคนไปเช่าห้าร้อยบาท
ครับ
พันห้าร้อยบาทที่วัดลาดปลาเค้า
ครับ
แล้วก็หมดวัดไปแล้ว
หมดวัดไปแล้ว
หมดไปแล้วหมดไปแล้วแล้วที่เหลืออยู่ที่ผมเนี่ยผมไปทำข่าว ผมทำตอนนั้นผมจัดรายการวิทยุไง
ครับผม
ศูนย์หนึ่งดอนเมือง
ครับ
รายการ สโมสรพระเครื่อง
ครับ
เสร็จแล้ว ใครให้ตังค์ผมผมก็ไม่เอาไง
ครับ
ไม่เอาเสร็จเขาก็อาจารย์เรียวก็ให้พระผมมา
ครับ
กับกำนันตีให้พระผมมาผมก็ไม่ได้ขายเลยเพราะว่าทางวัดเขาขายอยู่กำนันบอกพี่เปียกอย่าเพิ่งขายนะให้วัดขายหมดก่อนเพราะว่าจะเอาเงินไปรักษาอาจารย์หลอมผมก็ไม่ได้ขายเลยสักองค์หนึ่ง
ครับ
ผมก็เก็บเอาไว้จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเหลือที่ผม อยู่ ประมาณสักสามสี่สิบองค์นี่แหละประมาณนี้นะ
ครับ
ไม่ได้ขายเลยก็เลยถือโอกาสนี้ นำออกมาเพื่อเทิดทูนเกียรติประวัติของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี
ครับ
ซึ่งมาปลุกเสกที่วัดลาดปลาเค้า
ครับ
ซึ่งเป็นสหธรรมมิตรกับอาจารย์ชิด
ครับ
แล้วก็อาจารย์หลอมเป็นลูกศิษย์
ครับ
ผมก็เลยมีวัตถุมงคลอยู่ก็เลยนำมาไม่ประมาณห้าสิบองค์ถึงป่ะไม่รู้เนี่ยเอามาเปิดในรายการของไตรเทพนี่แหละ
ไม่เยอะ ครับ ครับ
ราคาองค์ละพันห้าร้อยบาทเอง
เอ้า
พันห้าร้อยเท่าวัดเลยเอาเท่านี้แหละเนี่ยอยากให้ท่านแขวนถ้าท่านชอบปิดตา
ครับ
เนี่ยพระดีราคาเบาของเก่าราคาถูกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีท่านเข้าไปดูก็ได้ตามในเว็บอะบอกว่าหลวงปู่โต๊ะวัดลาดปลาเค้า
อ่า
หรือท่านเข้ามาในเว็บผมก็ได้
เข้าไปในเฟซพี่เปียก
ท่านจะเห็นเป็นลังเลย
ครับ
เห็นเป็นลังเลยเท่านั้นแหละเพราะว่าผมถ่ายจากลังมา
อ่า อ่า
เนี่ยก็มีแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เหลือเป็นลังอย่างนั้นนะเหลือไหมเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับพอพระต่างวัดอาจารย์ปลุกเสก
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงเกิดอะไรขึ้น
ก็หนึ่งลูกศิษย์
อ่า
ลูกศิษย์ใช้คำว่าหึงได้ไหม
อ่า
ลูกศิษย์ที่เล่นหลวงปู่โต๊ะหึง
อ่า
ไม่อยากให้พระชุดนี้เกิดเอาง่ายๆอย่างนี้เลย
อ่า ตรงๆเลย
ตรงๆเลยก็ไม่
เหมือนกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
นั่นแหละนั่นแหละ
ลักษณะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออีกคลิปหนึ่งผมก็จะขอหลวงปู่ทิม
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นเสร็จแล้วก็ไม่เล่นกัน
อ่า
ไม่เล่นกันก็บอกว่าอันนี้ไม่รู้ทันจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าทั้งทั้งที่มีประวัติความเป็นมาโยงกันระหว่างเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเขาเป็นเพื่อนกัน
อ่า ชัดเจน อ่า
แล้วก็เป็นรับพัดยศด้วยกัน
อ่า
สนิทสนมหลวงปู่โต๊ะก็มาที่วัด
อ่า
มาปลุกเสกให้อะไรให้เสร็จ
อ่า
โรงงานก็โรงงานเดียวกันเอาง่ายๆเลยเนี่ยโรงงานเดียวกัน
เฮ้ย ตามโรงงานพระเดียวกัน
โรงงานเดียวกันเออเสร็จแล้วพวกนั้นก็จะบอก
อ่า
ไม่ไม่นะแต่ว่าในงานประกวดผมเนี่ยผมมีบรรจุเข้าไป
อ่า
ผมบรรจุเข้าไปเลยผมบอกเลยหลวงปู่โต๊ะวัดลาดปลาเค้าเลย
อ่า
เนี่ยมหาเสน่ห์หลังยันพุทโธวัดลาดปลาเค้า
เดี๋ยวก่อนหลวงปู่โต๊ะนอกวัดก็คือมีวัดลาดปลาเค้ามีวัดถ้ำสิงโต
หลวงปู่โต๊ะผมบอกเลย ถ้ำสิงโต
แล้วก็วัดใกล้วัดใกล้บ้านคือ
สาราคืน
วัดสาราคือเล่นได้นะ
เล่นได้แต่ไม่แพง
ไม่แพงด้วย
หน้าแขวนด้วย
อ่า
พุทธคุณดีดีแล้วยังมีนี่มีที่เพชรบูรณ์อีก
ท่านปลูกเสกเหมือนกัน อีกวัดหนึ่ง
เป็นเจ้าแม่กวนอิมวัดซับไม้แดงเลือดอะไรอย่างเนี่ย
อ่า
เป็นรูปเจ้าแม่กวนอิม
หลวงปู่โต๊ะก็เสกไว้กัน
ปลุกเสกโดยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนั่นระบุเลย
อ่า
ระบุชื่อเลย
เล่นได้นะ
เล่นได้แต่ว่าราคาก็สู้วัดเขาไม่ได้
สู้วัดไม่ได้
เขาเขาทางวัดเขาพวกลูกศิษย์เขาเชียร์กันอย่างนั้น
ถ้าใครไม่ไม่สู้ที่วัดไม่ได้ก็เอานอกวัดไอ้ที่ไปเสกไว้นอกวัด
ถ้าผมว่าผมชอบนอกวัดเพราะอะไรไหมหนึ่งพิธีการปลุกเสกเยอะ
อ่ะ
สองราคาไม่แพง
อ๋อถ้านอกวัดเขา
แล้วก็ไม่เก๊ด้วย
ถ้านอกวัดนะครับเขาจะนิมนต์เกจิหลายองค์
ใช่ใช่แล้วก็ไม่แพงด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่เก๊ด้วย
อ่า
สำคัญที่ท่านปลอดไปเลยปลอดใจเลยเรื่องเก๊ไม่มี
ครับ
นี่เท่านั้นเอง
เพราะว่าไม่ไม่มีราคาเก๊ไม่คุ้ม
ไม่มีราคาเท่าไหร่ราคาไม่กี่ตังค์เนี่ยแล้วเซียนก็ไม่ไม่ไม่ทำไง
ครับผม
ไอ้ที่เก๊ๆเนี่ยส่วนใหญ่เซียนทำทั้งนั้นแหละเออพวกเล่นพระเนี่ยทำกันทั้งนั้นแหละ
อะ โอเค
เออเออพวกเนี้ย
คำคำบอกจากนั้นพระพระเก๊ๆนะครับ
อ่าอ่า ครับใช่ใช่
ไม่มีใครเก๊หรอกครับ
ครับเซียนพระทั้งนั้นแหละเซียนทั้งนั้นแหละ
เซียนทั้งนั้นน่ะ คือเซีย เซียนมันต้องรู้ตำหนิรู้อะไรดีถึงเก๊
ต้องรู้ตำหนิต้องรู้ที่มาถ้าผมเปิดชื่อแล้วท่านจะตกใจในแวดวงพระเครื่องเนี่ยเดี๋ยวท่านจะใจหาย
ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นผู้วายชนไปครึ่งกว่าแล้วนะครับเซียน
ครึ่งกว่าละครึ่งกว่าละเซียน
ไอ้ ไอ้เซียนปลอมสมเด็จนี้ตายไปเยอะยัง
เยอะละเยอะละ
อ่า
อันดับหนึ่งเลยก็อาจารย์หลัด สมเด็จตลัดเดี๋ยวนี้แท้หมด
เฮ้ย
อยู่ในคอผู้ใหญ่เยอะแยะเลย
สมเด็จอาจารย์หลัด
ตลัดเขาเรียกตลัดสมเด็จตลัดแท้หมดแล้วก็ตอนนี้อยู่ในคอผู้ใหญ่เยอะวัดระฆังส่วนใหญ่เป็นวัดระฆังหมดถ้าของตลัด
ตลัด อ่ะ ของตลาดวัดตาคังวะ
เป็นวัดระฆังหมดบางอัวไม่มีแกไม่เล่น
อ่าแกแกแกไม่แกไม่ปลอม
แกบอกว่าลาบางขุนพรหมไม่ใช่สมเด็จสร้างแกบอกไม่มี วัดระฆังอย่างเดียวของแก
<laughs> อ่าของแก
แล้วพระแกใช้ได้นะเพราะแกเอาพระแท้ๆนะไปตั้งเขาต่ำแล้วก็กดพิมพ์
เอาพระแท้
เอาพระแท้เนี่ยไปบดไปตำ
อ่า
แล้วก็มาสร้างเป็นสมเด็จแล้วเอามาขายตอนนั้นแกขายองค์ไม่กี่พันเนี่ย
อ่า เฮ้ย
สมเด็จก็องค์ไม่กี่ตังค์สมัยนู้นน่ะ
สมเด็จตาหลัดเล่นได้นะครับเพราะว่ามวลสารแท้
ก็ แท้แล้วก็เดี๋ยวนี้อยู่ในคอผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะ
อ่า
หนึ่งพิมพ์ถูกสองเนื้อดี สามเก่า
อ่า
ได้อายุเท่านั้นเองครับ
อ่า สมเด็จตลาด
ครับตลาด ตามโบราณเก่าๆตียมวายังเคยเขียนเลยมั้ง
สมเด็จตลาด
พันเอกผจญเนี่ยเขาชื่อพันเอกผจญ
อ่า อ่า
ตียมวาก็ชื่อพันเอกผจญ
ครับผม
เนี่ย
นอกจากสมเด็จตลาดแล้วมีสมเด็จใครอีก
ก็มีโอของ
มีหลายคนนะครับพี่พี่พี่เล็กนาถภูวนัยก็พูดไว้เยอะพอสมควรว่าฝีมือใคร
เรือเอกอนนท์ไง
อ่า
เรือเอกอนนท์จันทรสมโภชนั่นกินทั้งวงการ กินทั้งวงการ
ยังไง
คนเก่งที่ไหนโดนหมด
ครับ
เก่งมากแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ครับผม
นั่นนั่นแหละผมก็ศึกษาเล่าเรียนกับครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆนี่แหละครับที่ผมมีความรู้ผมคลุกคลีเยอะ
ครับ
รู้จักคนเยอะ
อ่า พระหลวงปู่อ่าหลวงปู่โต๊ะดีทางไหน
กระโตะ ดีทั้งเมตตามหานิยม
ครับ
แคล้วคลาด
ไอ้หลวง
ไปไหนปลอดภัยครับ
พี่เปียกหลวงปู่โต๊ะสร้างเฉพาะปิดตาหรืออย่างอื่นด้วย
เอ่อเขาน่าจะมีหลายอย่างแต่ที่วัดเนี่ยมีอย่างนี้อย่างเดียว
อ่า
มีอย่างนี้อย่างเดียว
ครับ
ครับ มหาเสน่ห์หลังยันพุทโธ
มหาเสน่ห์หยางยันพุทโธ
หลังยันพุทโธครับเนี่ย
นี่นะครับ
คำว่ามหาเสน่ห์คิดดูว่าเมตตามหานิยมไงถึงใช้คำว่ามหาเสน่ห์หลังยันพุทโธครับนี่เท่านั้นเองครับ
ครับผม พี่เปียกครับ
ครับ
ในเฟซของพี่เปียกมีอะไรคุยบ้าง เฟซ
นายในเฟซน่าจะหลากหลายนะ
อ่า
บางทีผมส่วนใหญ่ผมจะคุยเรื่องพระเก่าซะเยอะหน่อย
ครับผม
นะพระอย่างเงี้ยก็มีทำรายการไตรเทพคนเดียวนี่แหละส่วนใหญ่ผมก็ไม่เคยได้ทำแต่ผมคุยในรายการผมก็คุยสเประเรื่องพระเรื่องอะไรตาอะไรเรื่องอะไรตาอะไรเก่าๆนั่นแหละ
ครับผม คุยกัน คือคือคือเข้าไปตามในในเฟซของพี่เปียกนะครับมีการไลฟ์สดทุกวัน
ครับผม ไลฟ์สดไลฟ์สดทุกวัน
ถ้าไม่ป่วยหรืออาการ
ถ้าไม่ป่วย ถ้าเสียงเสียงดีๆอยู่ก็ทำทุกคืนแหละ
วันนี้สงสัยไม่ไหวแล้วดิ
ถ้าเสียงไม่รู้ละถ้าเสียงดีๆก็ทำ
โดนไปห้าโดนโดนโดนไปวันนี้ผมเจอพี่กีพี่เปียกอีกวันหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยมีเวลา
ครับ ครับครับครับ
นี่ก็จะพยายามทำเปียกคลิปพี่เปียกออกให้อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ไว้ในวงการนะครับ
ครับผม ครับครับ
คืออย่าไปเทียบกับของคนอื่นนะครับคือเล่นพระนี่พี่เปียกให้เขาคิดหน่อยว่าถ้าเล่นพระเราเทียบกลุ่มกันนี้เข้ากันไหมยังไงคือแต่ละกลุ่มเล่นพระไม่เหมือนกันยังไง
ต่างตาละกลุ่มเล่นพระไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนก็เล่นพระแพง
อ่า
บางคนเล่นพระสวย
อ่า
บางคนเล่นพระแท้อย่างเดียว
อ่า
สวยแล้วไม่สวยเอาหมดขอให้แท้
อ่า
เอาหมดเนี่ยบางคนก็เล่นพุทธคุณดี
ครับ อ่า
พระองค์นี้พุทธคุณดีเอา
อ่า
เนี่ยเท่านั้นเอง
เขา
เล่นไม่เหมือนกัน
เล่นเล่นไม่เหมือนกันแต่ละกลุ่มเลยนะครับว่าคือเล่นคนละสายกันเลย
เล่นคนละสายคนละคนละอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวของพระเครื่องเนี่ยจึงมีเรื่องมาคุยกันตลอดไงว่าพระควรจะอย่างนั้นอย่างนี้ไง
อ่า อ่า
ครับผม
อย่าไปอย่าไปสวดพระคนอื่นแท้
อย่าไปสวดเขาอย่าไปสวดเขา
ยังไงพี่เกียพี่เปียกไม่ค่อยสวดใคร
ไม่สวดไปสวดเขาทำไมอ่ะอาจารย์บอกอยู่แล้วไงกินอะไรได้ห้ามกินอะไรมั่งห้ามทุกอย่างห้ามอย่างเดียวกินตีน
อ่า อ่า
อาจารย์เขาบอกอย่างนี้เลยห้ามกินได้ทุกอย่างห้ามอย่างเดียวตีน
อ่า คือ คือคือคุณไปสวดพระใครนะครับมีสิทธิ์ได้กินแน่นอน
เออ ตีน ตีน เพราะมันเป็นผลประโยชน์
พี่พี่เปียกเคยได้ยินคนสวดพระคนอื่นแล้วโดนตีนไหมเอาจริงเลย
เคยได้ยินเคยได้ยินบ่อยไป
ยังไงบ้าง เลย
ก็บางทีไปสวดเขาว่าพระองค์นี้ไม่แท้มั่งอะไรมั่งเนี่ยเขาบอกไปเรียกไอ้คนบอกมาดิไอ้คนบอกมาก็โดนกระทืบไง
แน่นอนเลย
โดนแน่ทืบแน่นอนเพราะว่า
ในวงการพระเครื่องมีข่าวออกมาบ่อยๆนะครับ
มีบ่อยๆก็เขาขายกันก็อย่างนี้แหละส่วนใหญ่คือพระเนี่ยศึกษาก่อนค่อยสะสมไงเพราะฉะนั้นฟังผมทุกคืนผมบอกศึกษาก่อนค่อยสะสมดูให้ดีติดตาติดใจและติดตามไง
ครับ อ่า ถ้าสะสม
เตรียมให้พร้อมซ้อมให้ดี
ถ้าสะสมตามเซียนเซียนตายที่ตายเลย
ตายตายตายเซียนตายเราตายด้วยไง
อ่า
ครับผม
หลายคนนะครับ
ครับ
สะสมพระตามเซียนเซียนตายตายตามเซียนเลย
ตายตามเซียนตายตามเซียนครับผม
นี่นะครับข้อคิดข้อแนะนำดีๆสนใจพระเครื่องอะไรนะครับของพี่เปียกนะครับเข้าไปที่
ครับ
Facebook พี่เปียก
ครับ
โทรไปตามเบอร์ที่บอกนะครับ
ครับผม
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ